สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน วันนี้ผม แสดงความชื่นชมยินดีขอบพระคุณพระเจ้า ที่คริสตจักรพระคุณจันจว้าได้ครบรอบ ยี่สิบ ปี เป็นพระคุณพระพรของพระเจ้าอย่างมากมาย ต่อผู้ที่เชื่อในองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า ผมขอขอบคุณพระเจ้า ที่มีโอกาส มาร่วมรับใช้พระเจ้ากับพี่น้องคริสตจักรพระคุณจันจว้า เมื่อยังได้ เมื่อยังใช้สถานที่บ้านของผู้ปกครองนวพลแสนขยัน ผู้ปกครองสมร น้องไบเบิล และบ้านคุณสมพร หลังจากนั้น ก็ย้ายมา สร้างศาลาสถานที่ของโบสถ์ จนถึงทุกวันนี้ เราเห็น ถึง พระคุณ พระพรของพระเจ้า ทั้งทางด้าน ฝ่ายจิตวิญญาณ และถาวรวัตถุ โดยแรงอธิษฐานจากพี่น้อง คริสเตียนจากสิงคโปร์ ที่อธิษฐานเผื่อคริสตจักรพระคุณจันจว้าและมีส่วน ร่วมถวายช่วยเหลือคริสตจักรพระคุณจันจว้าด้วย ทำให้คริสตจักร เจริญ เติบโตขึ้น และมีผู้ที่มารับเชื่อใหม่ เพิ่มขึ้นมามากมากขึ้น ผม ศาสนาจารย์รังสฤษดิ์ ปินตาล่า และภรรยา ศาสนาจารย์สายใจปินตาล่า และพร้อมลูกชาย ชื่อว่านายสิทธกรปินตาล่า ชื่อเล่นว่าตาต้า ได้มีโอกาสมาร่วมรับใช้พระเจ้ากับพี่น้องคริสเตียน พระคุณ จันจาว่าหรือพระคุณจันจ้า ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคริสตจักรพระคุณจันจ้า ที่ได้ฉลอง ยี่สิบ ปีของคริสตจักร เห็นถึงพระคุณพระพรของพระเจ้ามากมาย อาเมนครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ได้มีความชื่นชมยินดีร่วมกับพี่น้องคริสตจักรพระคุณจันจ้ว และ mission team ซึ่งมาจากประเทศสิงคโปร์ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบ สิ่งที่ เห็นถึงความสำเร็จนั่นก็คือ พระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้นการดี พระองค์จะกระทำให้สำเร็จ เพราะนั้นทุกสิ่งความสำเร็จทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเวลานี้ อยู่ที่พระเจ้าเป็นผู้นำแต่ไม่ได้หมายความว่า มันสำเร็จแล้วนะ เราก็กำลังบากบั่นเหมือนที่อาจารย์เปาโลได้พูดไว้ เราเห็นพันธกิจของพระเจ้าที่ก้าวไปในเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ เห็นพระพรของพระเจ้าจาก การที่พี่น้องได้ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อพันธกิจของพระเจ้า เห็นอาคารสถานที่ที่ได้รับการพัฒนา และสิ่งที่สำคัญที่เห็นก็คือเห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าผ่าน พี่น้องจาก mission team ในประเทศสิงคโปร์นี่เป็นพระคุณพระเจ้า และมากยิ่งกว่านั้นคือพระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดีเนี่ย ก็ทำให้สำเร็จแน่นอน พระเจ้าจะทำให้สำเร็จและเป็นพระพรอย่างมาก และขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ปกครองนวพลแสงขยัน ผู้ปกครองเบนซ์ ประธานคณะธรรมกิจคริสตจักรพระคุณจันจว้า พี่น้องครับ จาก หมวดคริสเตียนศูนย์มิตรภาพบ้านต้นยาง สู่ ยี่สิบ ปีคริสตจักรพระคุณจันจว้าพี่น้องครับ การเดินทางกับพระเจ้า การติดตามพระเจ้า ตลอด ยี่สิบ ปี เราผ่านอุปสรรคอะไรต่ออะไรมาร่วมกันมากมายจนเรามีวันนี้ มีสถานนมัสการ ที่สวยงาม มีผู้นำจิตวิญญาณ เขตพิบาลทั้งสองท่าน และก็ สมาชิกของคริสตจักรของเรา ซึ่งเป็นพี่น้อง ที่รักในพระเยซูคริสต์คริสตจักรพระคุณจันทร์ว่า อยู่ในเขตอภิบาลที่หนึ่ง ภาคที่สอง เชียงราย แห่งสภาคริสตจักรประเทศไทย ขอบคุณพระเจ้านะครับคริสตจักรของเราเป็นคริสตจักรขนาดเล็ก แต่เรากำลังจะก้าวสู่คริสตจักรขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขอบคุณพระเจ้านะครับ เห็นไหมครับ ด้วยความเชื่อ เราจะเป็นขนาดใหญ่แน่นอนครับ อาเมนครับพี่น้อง แต่เวลาเนี้ย ที่เรากำลังก้าวสู่ปีที่ยี่สิบ ขอบคุณสำหรับความรักสามัคคีของพี่น้องทุกๆคน เราต่างก็เป็นภาชนะ ของพระเจ้า ที่ รอรับการเติมเต็ม เรา มีใจเดียวกัน เรามีพ่อ องค์เดียวกัน คือพระเยซูคริสต์ และเราจะก้าวต่อไปด้วยกัน สำหรับผม สุภาษิตที่สิบหกข้อที่สาม ที่ผมยึด มั่นมาโดยตลอด จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า และแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาขอบคุณครับ สอง
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองสมร ชุ่มมงคลค่ะ ขอบคุณ พระเจ้าสำหรับครบรอบ ยี่สิบ ปีของคริสตจักรพระคุณจันจว้า เราทั้งหลายพร้อมใจกันที่จะ ทำพันธกิจของพระเจ้าให้ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะ ทำให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณทีมสิงคโปร์ด้วยที่มา support เราที่มาดูแลเราทุกปี ที่ไม่เคยทิ้งเราไม่ว่าจะมีปัญหา ทีม mission mission team สิงคโปร์จะดูแลเราตลอดเวลาก็ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านและพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมนมัสการด้วยกัน จะได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าเราทั้งหลายมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ องค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นพระเจ้าแท้ที่จะเป็น พระเจ้าที่นำเราขึ้นสู่สวรรค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาและชีวิตที่เหลืออยู่เราจะรับใช้พระเจ้าร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสมพรหลิง ที่เมื่อก่อนที่อยู่สิงคโปร์แล้วก็เอาข่าวประเสริฐเข้ามา ที่บ้านต้นยาง แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าได้มาถึงวันนี้ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น แต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ และขอบคุณพระเจ้าว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วที่เราล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกัน ทุกคนหว่านด้วยน้ำตา แต่เดี๋ยวนี้พระเจ้าให้เก็บเกี่ยวความชื่นชมยินดี และขอบคุณพระเจ้าว่า เพราะพระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สร้างทุกอย่าง สร้างมนุษย์ ถึงแม้เราจะเป็นคนบาป แต่พระเจ้าก็ชำระบาปให้เรา ขอบคุณพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างทุกกรณี เพราะว่าพระเจ้านั้นน่ะ พระเจ้าของเรา พระเจ้า ของเราไม่ใช่เป็นศาสนา แต่พระเจ้าของเราขอให้ลูกของพระเจ้าได้คืนดีกับพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ได้มานั่งอยู่ตรงนี้มาเป็นพยาน ครบรอบ โบสถ์ พระคุณจันจว้า ยี่สิบ ปีมาแล้ว ขอบคุณทุก อาจารย์ทุกคน ขอบคุณผู้ปกครอง ขอบคุณ สมาชิกทุกคนได้ มาร่วมกันที่มารับใช้พระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าอวยพรและเมตตา ที่ ที่ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ชนะทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพทุกท่าน วัดนี้คริสตจักรของเราก็ ตั้ง ครบรอบ ยี่สิบ ปี เราเพิ่งจะขอตั้งเป็นคริสตจักรจนเป็นผลสำเร็จ ซึ่งอยู่ในพระน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งทำให้คริสตจักรของเราเกิดขึ้นได้ณที่นี้ และจะแผ่ขยายอาณาจักรของพระองค์สืบต่อไป ขอให้คริสตจักรเป็นที่ตั้งมั่นเป็นที่ยึดเหนี่ยว และที่ขยายกิจการขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เนาะ จะมา ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีที่ร่วมงานกันมา อยู่กันมาด้วย น้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่รักซึ่งกันและกัน ในครอบครัวของคริสตจักรของเรา จาก ครอบครัวคริสตจักรเล็กๆ เดี๋ยวนี้ก็โตขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อู้เข้าใจกัน สันพี่น้องลูกหลานเนาะ ครอบครัวเดียวกันเนาะ ก็ จากนี้ไปเราก็จะได้ทำงานร่วมกัน ทำงานพระเจ้าของพระคุณจันจ้าของเราเนี่ย ขอเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่รักซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนค่ะ
Action.
各位贵宾，大家好，我名字叫胡顺美，我来自台北灵粮神学院。赞助主恩堂周年纪念二十年，求神祝福满满，谢谢大家。
สวัสดีครับ นีฮาวขอแสดงความยินดีกับคริสตจักรพระคุณจันจ้ว ครบรอบ ยี่สิบ ปี ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากมาย เซินอ้ายนี เชี่ยเชี่ย สู้เยี่ยม
จากวันวานที่ผ่านมา จดและจำในพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา ให้เราได้มีบ้านนี้ร่วมกันให้เราดูแลซึ่งกันและกัน รวมใจเป็นน้ำเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ที่ไหนไม่อุ่นใจ เท่าอยู่ในพระองค์ ผู้ทรงนำพาพวกเรา หากมีใครที่สิ้นหวังและหากมีใครที่หลงทางให้เขามาพักในบ้านพระองค์ แม้เวลา ได้ล วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน เมื่อได้รู้น้ำพระทัยจะจดจำในพระคำ จะเดินในทางพระองค์ หากหนึ่งคนเป็นดังแสงเราจะร่วมส่องสว่างให้งดงามประกาศความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน แม้ เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดจิตสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์ รักเรา ทุกคน หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา